สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พากันมาเที่ยวป่าครับ มาเที่ยวเล่นป่า มาเบิ่งป่า มาเลาะเบิ่งเห็ดเบิ่งหยังก็เลยได้โอกาสเนาะ ว่าป่านี่มันเป็นป่าจิกครับ เป็นป่าจิก ป่าซาด เป็นป่าธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าจุดนี้มันอยู่ที่เพชรบุรีครับ ก็เลยพอดีมาเห็น มาหาเห็ดแหละครับ แต่ว่าเห็ดก็บ่ได้เนาะ คำว่าบ่ได้ก็มาเบิ่งกับตาได้จักดอก
นี่ ที่หาดอก
เห็ดเพาะ
เพาะเฒ่า
เห็ดเพาะเฒ่าเนาะ ก็เลยมาพ้อต้น มาเห็นต้นนี่เนาะ ต้นเนี่ยเขาเอิ้น
สองใบ
ต้นสนเนาะ ผมกับมันต้นใหญ่เนาะ อยู่ บ่เคยเห็นว่ามันอยู่ มันบ่เคยเห็นนะว่ามันมาเกิดแซมกับพวกต้นจิก ต้นเนี่ย ต้นซาด อันนี้ต้นจิกบ่มีอยู่จุดนี้ ต้นจิกบ่มีนะ บ่เห็นได้เห็น อ๋อ นั่น เนี่ยครับ แต่ว่าต้นนี้เนี่ย ต้นนี้เนี่ยมันคือทรงมันตายแล้วล่ะ บ่ทันได้ตาย มันหักลงมาเนาะ นั่น ไอ้มุมนั้นยังเห็นใบอยู่ บ่รู้ว่าตรงนี้มันเป็นหยัง อ๋อ มีนกพร้อม นกหยังเนาะนั่น อ๋อ คนใดอยู่เทิงนั่น เดี๋ยวมึงดิ เอิ้นนก นกอีหยังบ่เนี่ย บ่รู้จักชื่อวะเนี่ย เนาะ ก็พอมาเห็นก็เลย เห็นต้นหนึ่งแล้วนึกว่ามันจะมีแค่นี้ บ่แม่นเนาะครับ มันมาเกิดจนต้นใหญ่นี่บ่ธรรมดาครับ มันคงจะหลายปีแล้วล่ะเนาะ
โอ้ หลายต้นอยู่ หุ่นลงไป
มันหลายต้นอยู่ เนี่ย มองใกล้ๆเนี่ย โอ้โห แมงอย่างเต็มเลยเนี่ย เขาเจ้าเขียนไว้ว่าสนสองใบว่าซั่น สนสองใบว่าซั่น มีเลขนำเด้อนี่ เขาเจ้าติดไว้นำ แต่ว่าแมงอันเนี้ยเต็มเลยเนี่ย ต้นนี่ สงสัยมันสิตายนะแมงนี่ก็บ่จักเนาะ พุ้นละ ยาวขึ้นไปพุ้นเลย โอ้ นี่ข้างล่างนี่ ข้างล่างก็ตายเลยเนาะ ตายกองกันเลย เพียบเลยเนี่ย บ่รู้ว่ามันมาจังใดเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเนี่ยอีกต้นเนาะ พุ้น หลายต้นอยู่ครับ หลายต้นอยู่ ต้นใหญ่ ต้นปูน ต้นหนึ่งอยู่ข้างในนู่นเนาะ หลายต้นอยู่ นี่มันเป็น เขาเรียกเนินหินเนาะ ป่าอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ ขามีพวกเคี้ยเนาะ เคี้ยไอ้เนี่ย เขาเอิ้นต้นหยังบ่ล่ะ ผมก็บ่รู้จักดอก อันนี้ต้นคาม กุมสะคามนะครับ อีกต้นเนาะ อีกต้นหนึ่งก็อยู่ข้างในนู่น เห็นแต่ปลายเนาะ หลายอยู่ครับ เป็นป่าเลยนู่นน่ะ เป็นป่าใหญ่เลย เลี้ยวเข้าไป หลายต้นอยู่ เป็น เฮามาเบิ่งฝั่งทางนี้เนาะ รู้สึกว่าหลายอยู่นะ เบิ่งต้นงามๆ เนาะ นี่เนาะ นี่แหละครับ ต้นหนึ่งอยู่ข้างล่างนะ ต้นใหญ่ๆ โอ้ มีหลายต้นอยู่ครับ นี่ต้นสนสองใบว่าซั่น ผมก็บ่เคยเห็นดอกว่ามันมาเกิดเนาะ เป็นต้นใหญ่เลย นี่ สามต้นอยู่ตรง สามสี่ต้นเรียงกันไปพู้นแหละครับ ทางนี้พู้นไปทางพู้นเนาะ ตรงต้น รู้สึกว่าหลายต้นอยู่เนาะ อยู่ตรงนี้ก็ได้ ก็เกิดได้ไงมา ผมก็บ่เคยเห็นดอกว่ามีต้นสนใหญ่เกิดแซมกับต้นสาดเนาะ ก็สิกลับบ้านแล้วบัดนี้ เห็ดก็บ่ได้ดอก ก็เลยถ่ายคลิปเล็กๆ น้อยๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ อยู่ทางเพชรบุรีครับ เพชรบุรีเนาะ ป่าเพชรบุรี เป็นป่าตรงนี้มันเป็นป่าชุมชนว่าซั่น ป่าเขตป่าชุมชนว่าซั่น มีแต่ต้นจิก ต้นฮางน้อย ต้นสาดน้อย ต้นแสวงน้อยเนาะ อันนี้นะบ่แม่นต้นสาดดอกนะ จะเป็นต้นแดงน้อยอีหยังนี่แหละเนาะ ผมก็บ่ค่อยสันทัดกับต้นไม้พวกนี้ จังใดก็ขอบคุณครับสำหรับมื้อนี้เนาะ ขอจบคลิปส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ